กับ ห้าร้อยสิบหกจุดสามศูนย์ เนี่ยมีค่าเท่ากันนะ เสร็จยัง เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ปิดนะคะ ทีนี้จะมีมาให้นักเรียนเติม แบบฝึกหัดต่อมาจงเติมตัวเลขนะคะ แสดงจำนวนลงในสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง เดี๋ยวให้นักเรียน อันนี้ไม่ต้องลอกโจทย์แต่ให้นักเรียนเติมแค่เฉพาะอะไรคะ ตัวเลข คำตอบนะคะ พร้อมไหมอ่ะพร้อมแล้วดูข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งตะกี้เราอยู่ในรูปของจำนวนเรามากระจาย อันนี้อยู่ในรูปของการกระจายให้นักเรียนกลับไปสู่อะไรคะ จำนวน เวลานักเรียนเขียน
เสร็จแล้ว
ข้อที่หนึ่ง ศูนย์จุดหก บวก ศูนย์จุดศูนย์ สอง เวลานักเรียนเขียน
ศูนย์จุดหกสอง
เขียนได้ไหมแบบนี้
ครูใช่อย่างนี้ไหม
เวลา เวลานักเรียนเขียน ในหลักหน่วยมีอะไรเหมือนกัน มีอะไรเหมือนกันคะ ศูนย์ ในหลักส่วน ในหลักส่วนสิบมีศูนย์กับ อะไรคะ มีหกกับศูนย์มันก็คือ
ศูนย์จุดหกสอง
มันก็คือหกในหลักส่วนร้อยก็คือ
ศูนย์จุดหกสอง
สอง ได้เท่าไหร่เขียนเป็นไหม
เป็นค่ะ
สาวนีเขียนได้ไหมคะ
สวลีสวลีสวลีค่ะ
สาวลี ยักหน้านี่ต้องเขียนได้นะ ใครเขียนไม่ได้ ยกมือมีไหม ไม่มีอะข้อนี้มันก็คืออะไรคะ
ศูนย์จุดหกสอง
ศูนย์จุดหกสอง ศูนย์จุดหกสอง กระจายมาแล้วมันก็คือ ศูนย์จุดหก บวก ศูนย์จุดศูนย์สอง ถ้าเราเขียน ในรูปกระจายให้เป็นจำนวน ได้ นักเรียนก็ต้องเขียนจำนวนเนี้ยให้อยู่ในรูปกระจายได้ต้องกลับไปกลับมาได้นะคะอ่ะต่อไป ข้อที่สอง สองบวก ศูนย์จุดศูนย์ บวก ศูนย์จุดศูนย์สาม
เสร็จแล้วครับ
แสดงว่ามันจะต้องมีศูนย์ต่อท้ายอะไร
สอง
อ่ะ
เสร็จแล้วครับ
จะต้องมีศูนย์อยู่หลังทศนิยมตัว แรกคือทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งแน่นอน
ต้องเขียนโจทย์
สองเนี่ยต้องเป็น จำนวนนับเป็นหลักหน่วยแน่นอนสองเนี่ยต้องเป็นหลักหน่วย
โอ้ยเขียนโจทย์ด้วย
ใครจะเขียนโจทย์ด้วยก็ได้ อ่ะเสร็จยังคะอ่ะ
เสร็จแล้วครับ
ข้อนี้คือ ศูนย์จุด อ่ะ พอเวลากระจายนักเรียนก็คือสองบวก บวก ศูนย์จุดศูนย์ อันนี้คือหลักส่วน สิบต่อไปบวก ศูนย์จุดศูนย์สาม คือหลักส่วนร้อย ต่อไปข้อที่สาม
เมื่อวานนั้นเล่นเกมใหม่
หกสิบบวกสี่บวก ศูนย์จุดศูนย์ห้า อันนี้เป็นทศนิยม กี่ตำแหน่งสองตำแหน่งสองตำแหน่งสิคะ ก่อนอื่นนักเรียนรู้เลยว่าเป็นหกสิบสี่แน่นอนแล้วจุด จุดอะไร จุดห้าใช่ไหม เพราะนักเรียนดูเลขหน้าห้านี่มีเลขอะไร
หกสิบสี่จุดศูนย์ห้า หกสิบสี่จุดศูนย์ห้า
ได้ยังคะ
ได้แล้วครับได้แล้วค่ะ
คือ
หกสิบสี่จุดศูนย์ห้า
หกสิบสี่จุดศูนย์ห้าแน่นอนมันต้องมีหกสิบสี่
เย้
เป็นทศนิยมสองตำแหน่งก็คือจุดศูนย์ห้า ต่อไป ข้อที่สี่ อ่ะ สองร้อยบวกแปดบวกศูนย์จุดหนึ่งบวกศูนย์จุดศูนย์แปดแน่นอน จำนวนเต็มมันก็ต้องเป็นสองร้อยแปดจุดอะไร
จุดหนึ่งแปด
จุด
หนึ่งแปด
หนึ่งในทศนิยมที่หนึ่งต่อไปจุด
แป
ขอโทษค่ะจุดหนึ่ง
ด แปดแปด
มาต้องได้เท่าไหร่คะ เวลาเขียนเขียนจำนวนเต็มไปก่อนคือสองร้อย
แปด
แปด
จุด
เสร็จแล้วใส่จุดทศนิยมดู
แล้วก็หนึ่งแปด
ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งคือหนึ่งใส่เลขหนึ่งทศนิยมในตำแหน่งที่สองคือเลข อ่ะ คือเลขแปดนักเรียนก็ใส่แปดข้อนี้จึงได้สองร้อยแปดจุดหนึ่งแปด ข้อต่อไป ข้อที่
ห้า
ข้อที่ห้านะคะข้อที่ห้า แปดสิบอ่าข้อนี้ดูนะ
บวกศูนย์จุดหนึ่ง
แปดสิบห้า
บวกศูนย์จุด
เอ้ยขอโทษนะแปดบวกห้าบวกสี่เหลี่ยมบวก
ใช่ไหมครับ
ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดแล้วได้คำตอบมาคือ แปดสิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด
เสร็จแล้วครับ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 
ให้หาว่า สี่เหลี่ยมเนี้ยเลขที่อยู่ในสี่เหลี่ยมเนี้ยคือจำนวนใด
จุดหนึ่ง เสร็จแล้วค่ะ
คือจำนวนอะไรคะ
ศูนย์จุดหนึ่ง
มัน ที่หายไปก็คือทศนิยมตำแหน่ง ที่หนึ่งคือศูนย์จุด
หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่ง คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ที่หายไปข้อต่อไปข้อที่หก สี่บวก ศูนย์จุดสี่ บวกสี่เหลี่ยมแล้วก็ได้คำตอบคือ สี่จุดสี่สี่
ศูนย์จุดสอง บวกอาจจะกี้
ทศนิยมที่หายไปก็คือทศนิยมตำแหน่งที่ สอง
ศูนย์จุด ศูนย์จุดศูนย์สี่ เท่ากับ
ได้เท่ากับเท่าไหร่
ศูนย์จุดสี่
ศูนย์จุดศูนย์สี่
เย้
อ่าใครถูกหมดเลยหกข้อเก่งมากห้าข้อ สี่
สองข้อก็ยัง
สาม สอง หนึ่งไม่มีนะต่ำสุดคือสามถ้านักเรียนยังกระจายแบบนี้ไม่ได้ กลับไปฝึกฝนนะคะเสาร์อาทิตย์นี้กลับไปฝึกฝนเลยอ่ะเดี๋ยว แป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวก่อนให้การบ้านนะครูจะให้การบ้านอันนี้แหละนะคะจงเติมเครื่องหมาย เท่ากับหรือ เครื่องหมายนี้คืออะไรคะ ไม่เท่ากับลงในสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องดูข้อที่หนึ่งก่อนนะ พอครูให้นักเรียนเอาไปทำเป็นการบ้านนักเรียนก็เขียนข้อที่หนึ่งเก้าบวกลอกโจทย์ด้วยนะข้อที่หนึ่ง เก้าบวก ศูนย์จุดหนึ่งบวก ศูนย์จุดศูนย์เก้า สี่เหลี่ยม เก้า
เอ็ดจุดเก้า
และเขาถามว่า มีค่าเท่าเท่ากันหรือไม่เท่ากัน นักเรียนดูอันนี้มีอยู่ในหลักอะไรเอ่ยหลักหน่วยเองเก้าอันนี้อยู่ในหลักสิบอันนี้คือ เก้าสิบเอ็ดพอเรารวมกันเราก็จะได้อะไร เก้าจุดหนึ่ง เก้า ฉะนั้นข้อนี้ไม่ไม่เท่ากันอ่ะอีกหนึ่งข้อเดี๋ยวก่อนอีกหนึ่งข้อ ต่อไปเลยแต่เดี๋ยวครูจะให้ไปทำกันบ้านอีกอันนี้ให้ให้ดูก่อนข้อที่สี่ข้อที่สอง สิบบวกแปดบวก ศูนย์จุดห้า สี่เหลี่ยม
ไม่เท่ากับ
เท่ากับไหม
เท่ากับ
ดูให้ดีดูให้ดีดีอันนี้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งอันนี้ทศนิยมสองตำแหน่งจึงไม่ ไม่เท่า อ่ะอันนี้ไม่เท่า ไม่เท่ากับอ่ะข้อที่สามหกสิบบวกหกบวกศูนย์จุด บวกศูนย์จุดศูนย์สองสี่เหลี่ยมหกสิบหก จุดสอง เท่ากับไหมไม่เท่ากับดูสังเกตในหลักส่วนอะไรคะ ส่วนร้อยอันนี้คือ ศูนย์จุด ศูนย์สอง อันนี้ถ้าดูจริงๆมันก็คือ หลักส่วนร้อยก็คือ ศูนย์ จึงไม่เท่ากับอ่า พอสามข้อทีนี้มาดูกันบ้านในหนังสือ พอแล้วเดี๋ยวให้นักเรียนกลับไปทำเป็นการบ้านบ้าง หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบหก
ข้อทำข้อหนึ่งข้อเดียวนะคะ เอาสัก หนึ่งข้อสิบสิบข้อแล้วสบาย
นะข้อที่หนึ่งใหญ่ จงเขียนทศนิยมในรูปกระจายเราทำไปแล้วถึงข้อที่ห้าฉะนั้นนักเรียนกลับไปทำข้อที่หก เจ็ด แปด เก้า สี่ข้อ เนื่องจากเสาร์อาทิตย์ เจ็ดแปดเก้าสิบเอ้ยขอโทษค่ะหกเจ็ดแปดเก้า ซึ่งเป็นเสาร์อาทิตย์ฉะนั้น
วันละสอง
ฉะนั้นนักเรียนทำข้อที่สามข้อที่สามใหญ่อีก
เอ้ยเย่ มาดูข้อป่ะ
อ่ะข้อที่สามใหญ่อีก ข้อที่สามใหญ่นี้เราทำไปแล้วข้อที่หนึ่งข้อที่สองแล้วก็ข้อที่สามนักเรียนจะต้องไปจัดการมาข้อที่สี่ถึงข้อที่ แปดให้นักเรียนลอกโจทย์แล้วก็สี่เหลี่ยมอะไรคะ ค่ะสี่ถึงแปดเลยค่ะ เสาร์อาทิตย์ไม่ยากมันเป็นอะไรที่ไม่ยากนะคะนักเรียนก็เวลานักเรียนทำนักเรียนลอกอย่างนี้เลยสองร้อยบวกยี่สิบบวกสองบวก ศูนย์จุดสอง แล้วก็สี่เหลี่ยมแล้วก็ สองร้อยยี่สิบสองจุดสอง และนี่ก็ใส่เครื่องหมายไป
ไม่เท่ากับ
อ่า เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
ดูข้อนี้เท่ากับหรือไม่เท่ากับดูให้ดีนะดูให้ดีนะคะ อ่า ฉะนั้นการบ้านนะคะข้อที่หนึ่งกับข้อที่สามใหญ่ ก็คือข้อย่อยๆก็คือข้อที่เรายังไม่ได้ทำนะคะเป็นการบ้านเสาร์อาทิตย์ หรือว่าถ้าใคร พักกลางวันว่างนักเรียนทำเสร็จไหมวันนี้เสร็จนะคะถ้าเสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งคุณครูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอฝากไว้เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู
เนี่ย